พิซซ่าฮัทครับเปิดสั่งล่วงหน้าวันนี้เท่านั้นนะครับวันที่ 22 เวลาบ่ายโมงถึง6โมงแล้วไปรับสินค้าได้วันที่ 23 ถึงวันที่ 24 ครับ โดยสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าราคาพิเศษนะครับถาดกลางหมวด Lover ครับราคา 98 บาท ซึ่งแน่นอนครับว่าอันนี้เป็นการสั่งก่อนแล้วก็ไปรับเนาะ โดยสั่งเนี่ยก็ได้ทุกช่องทางของทางพิซซ่าฮัทครับ แอปพลิเคชันเอ่ยโทรเอ่ยต่างๆเนาะ วิธีการสั่งล่วงหน้านะครับเราก็ สามารถไปแจ้งนะครับว่าจะรับสินค้าอะไรยังไงได้ต่อ แต่แน่นอนเนาะ มันเป็นระบบแบบว่าโปรโมชั่นชนโปรโมชั่นซึ่งก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกว่า The Pizza Company เนาะเขาก็มีจัด โปรโมชั่นถาดกลาง 99 ไงคุณน้าอันนี้เขาก็ทำที่หลังเขาก็เลยลดเหลือ 98 บาทด้าน Pizza Company ก็ฟาดกลับมาเลยบอกว่าเลียนแบบได้นะแต่ความอร่อยเลียนแบบไม่ได้แรงมาก